สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ยายทิพย์สิเฮ็ดหยังกินน้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์ก็ตั้งน้ำเดือดแล้ว น้ำก็เดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง เค็มซะล่ะ ใส่หลายล่ะเค็มซะ อันนี้ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน ปลาค่อบ้านเฮาพี่น้อง ใส่ปลาค่อลงไปเลย ใส่ปลาช่อนลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้พี่น้อง ให้มันเดือดซะก่อน ปลาสุกซะก่อน เฮาจั่งเอาผักใส่ นี่ อันนี้ก็คือผักหวานพี่น้อง อันนี้ผักอีตู่ อันนี้ผักหวาน ยายทิพย์สิแกงปลาค่อใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไข่มดแดงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง ให้หม้อเดือดก่อนพี่น้อง จ้า ต่อเลยจ้า หม้อก็เดือดแล้ว หม้อก็เดือดแล้ว ปลาก็จะสุกแล้ว ยายทิพย์ลืมใส่หยังวะติ ลืมใส่บักขามเปียกจักหน่อยหนึ่ง เพราะมัน ใส่ขามเปียกจักหน่อย มันบ่จืดคักพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิใส่ผักหวาน ม้วนลงสิเลยพี่น้อง มันจั่งได้จับหูด ซั้นมันจะบ่ได้จับหูด จับหูดจ้า เสียดายมัน มันใบโลน ยายทิพย์ก็สิใส่อัน ใส่ไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงลงไปพร้อมเลยพี่น้อง จั่งบ่เสียเที่ยว แล้วก็ปิดฝาไว้สักคราวหนึ่ง เดือดอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แกงปลาใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิปรุงก่อนบัดนี้ ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เห็นบ่พี่น้อง ตอนปลา ตอนปลา ตอนปลามันอยู่ข้างล่าง เห็นบ่พี่น้อง ยายทิพย์ก็สิซีมก่อนบัดนี้ อ้า โอ้โห แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก พอดีเลย บ่ต้องปรุงอีกเลยพี่น้อง แซ่บ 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 บ่ต้องปรุงอีกเลย แก๊สเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง เสร็จแล้ว ยายทิพย์กับแกงเสร็จแล้วนี่ เห็นบ่ แกงผักหวานใส่ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ใส่ไข่มดแดงพร้อม มา มาแซ่บๆ นำยายทิพย์มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าพี่น้อง ฮ้อน